โห วันนี้นะครับ ไอ้หลามหรือว่าไอ้เหลือมก็ไม่รู้ครับ ไอ้นี้น่าจะสักประมาณเมตรครึ่งได้นะครับ ตัวนี้ครับ
พี่ดอยเขาบ่ยอมไปพร้อม
เออ นี่แหละ ค่อยๆไป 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 มันหมานงวดนี้ งวดนี้นะครับ ทะเบียนยังหนูคันนี่6267 หรือว่าจะเป็นโชควันนี้นะครับ ไปทำบุญมา 98551 ไปเลย ไปเลย ไปก่อนเลย คุณน้องคุณ อันนี้ยังเป็นตัวลูกอยู่นะครับ
พี่ดอยยา อุ้ย ตื่นเต้นอ่ะ
นี่แหละโชค บ่แม่นว่าสิมาเจอได้ง่ายเด้อ อ้ายเคยเจอหลายรอบแล้ว แล้วก็
ถึกนะ ถือของเฮาสามใบแม่นบ่
ซูม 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 ซูมเข้าไป โอ้ นี่หางนะครับ
พี่ดอยคือแนมตาดีเถอะหนูยังมองบ่เห็นเลยเป็นงู
ไปแล้วมันมานมันมานงวดนี้มีโชคมีชัย แรงดีแรงดี
สุดยอดอ่ะ พอแล้ว
โอ้โห ฝนตก ทางเข้าบ้าน หรือว่าจะเป็นเวลา ออกตามเวลาบ่
เปิดไฟสูง
20 30
30มันอาจจะมา29ก่อน
ช่ำนี้แหละ